<coughs> สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง GG TAO ครับ ยินดีต้อนรับสู่ EP ที่ 3 ครับผม โอ้โห ก็ขอบคุณครับกับยอดวิวทั้ง2คลิปที่แล้วครับผมโอ้โหเป็น การตอบรับที่ดีมากๆครับผมก็ขอบคุณจริงๆครับผมที่ รับชมและกดติดตามช่องผมนะครับ เรามาเริ่มที่การเซ็นสัญญาปริศนา อันนี้คืออะไร การเซ็นสัญญาปริศนา เขาแจกเหรอ อ๋อ อันนี้เขาแจก โอเค อุ้ย อุ้ย อย่างนี้ก็เฟี้ยวดิครับ ไม่ต้องเติมเลยเนี่ย ฟรีก็เล่นได้นะเนี่ย ผมเดานะ นักเตะ AB อันนี้อะไร เปิดเลยครับ ของฟรีเราต้องเปิด ถ้าผู้ติดตามถึง 500 คนนะครับผม เดือนมีนาครับ ถ้าผู้ติดตามถึง 500 คนถึงเดือนมีนาโหผมจะเติมเลยครับ เติมเกมเพื่อทำคอนเทนต์เกมนี้โดยเฉพาะเลย เริ่มตั้งแต่ Power Pass นะครับผมนะ แต่ไม่รู้ว่าเดือนนั้นจะเป็น Power Pass แบบไหน โอเค นักเตะตำนาน ไม่รู้ใคร ไม่รู้จัก เลื่อนไปทางไหนดี ตรุษจีน ตรุษจีนยังข้องใจอยู่ แม่งแพ้ โอ้โห บทเรียนระดับสูง คลิปนี้ เราก็เริ่มกันเลย เรามีมือใหม่ระดับกลาง ระดับ สูงหรือระดับมือโปรนั่นแหละ EP 3 ก็เป็นระดับสูงหรือระดับมือโปรนั่นแหละครับผมแต่เรา กดรับ ของที่มันได้ ฟรีๆก่อน โอเค อันนี้อะไรวะ PVP ไม่รู้ โอเค ไป ทำอีเวนต์นี้ให้เสร็จดีกว่า บทเรียนมือโปรนะ นี่ เริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มตั้งแต่ตลาด โอเค อุ้ย 83ถึง85โอ้โห83ถึง85โอ้โห มันต้องวิ่งไหมเนี่ย เขาวิ่งก็เกิน นี่ ไปครับ โอ้ สอนไม่เคยเลิก ไม่เคยจบจริงๆ ขายดีไหม <laughs> ไม่เอาดีกว่า เก็บไว้นี่แหละ โอเค ขายตัวนี้แหละโอเคอุ้ยนี่ไงเรียบร้อย เสร็จละหนึ่งภารกิจ คลิปที่แล้วคือ20หรือ30อ่ะครึ่งชั่วโมงนะ คลิปที่แล้วครึ่งชั่วโมงที่ผมลงไปโหจุจุ ดูกันจุจุเลย คลิปนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะตัดลงกี่นาทีกันผมก็จะทำให้คลิปมันสั้นลงกว่านี้นะ คนจะได้เข้ามาดูแบบ ติดตามกับผลงานที่มีคลิปสั้นๆไม่ถึง20 นาทีอะไรอย่างนี้แล้วก็มีเนื้อหาที่ชัดเจนนะครับที่ผมบอกกับ ที่ผมขายตลาดกันเลยก็คือการตั้งชื่อคลิป กับวิดีโอที่เรากำลังจะเล่นนะครับ เปิดครับเปิดชั้นสูงเสร็จไปแล้วหนึ่งซีน ดวลตัวต่อตัว โอเค เดินตัวต่อตัว ไปเลย ใหม่ของแท้ครับ <laughs> มือใหม่ของแท้ครับ เริ่มเลย โอเคไป โอ้โห นี่ไม่ได้เสริมทัพอะไรเรามาเจอกับเทรนเนอร์ FC น่าจะเป็นAI ผมว่าไม่น่าจะใช่คนหรอก ไม่ใช่ผู้เล่นหรอกนะไป เราดูทีมเขาสิ ก็ไม่แน่ <laughs> ก็ไม่แน่ เอาครับไม่ต้องสอนอะไรมากครับผมจะยิงแล้ว เดี๋ยวกดส่งย้อนหลังไปโอ้โห แค่ย้อนหลังไปก็เสียไปแล้ว 0.5 วิเนี่ยยิงโอ้ย สวย โอเคยิงโอเคสวย เจ้าปั่น ไปกันต่อครับ เอาแล้วไปครับ เปิดบอลมา โอ้โหไอคนนี้ไอ้นี่ไม่จับบอลสวยว่ะ อุ้ยสวยนะ โอ้โห ช็อตอะไรเขาเรียกอะไรนะช็อต power <laughs> กดเต็มข้อเลยยิงด้วยหลังเท้า โอ้ย ยิงโอ้โหสวยครับ เปิดบอลมาครับผม ผมชอบยิงโอ้โหเลยไปหน่อย เปิดบอลมานี่ ไม่มีใครเปิดบอลสวยแบบผมแล้ว ยิงโอ้โหสวยครับ ถ้านักเตะ ถึง300นะ300คนในทีมผมนะผมจะทำคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่ง ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่ เสี่ยงอยู่นะ จะขาดทุนก็ มันก็ได้นะมันขาดทุนคือมันขาดทุนอยู่แล้วนะ เป็นการแลกเปลี่ยนครับผมเฉลยเลยEP ต่อไปเป็นการแลกเปลี่ยนแน่นอน หรือเปล่าผม ขอดูก่อนแล้วกันถ้านักเตะถึง300คนผมจะไปแลกเปลี่ยนเลย เปิดครับ ไปเราไปเร็วๆเลย ฟึบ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  <laughs> โอเค เหลือภารกิจอะไรบ้างเหลือ3ภารกิจประจำวันแข่งตัวต่อตัว ไปตัวต่อตัวโหใหม่ทั้งนั้น ไปครับผม
Till my fingers stink run to the litter, kicking rocks, mental switching off. I'm stuck in the middle, little lost boy. Cost cutter in front of late. 4 a.m. I got stomach pains. All the that I done in vain. Why you throw the dirt on my name? Yeah. Got me irritated like razor bumps on faces. Been at this bus stop like all day. And these ain't break no simulation. Bogged down from all the
เริ่มเกมครับผมเป็นทีมแมนซิตี้เจอกับลิเวอร์พูลโอ้โหคุ้นๆเนาะ <laughs> ทีมแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลคุ้นๆกันเลยโอ้ทีมเขาโหดมากเลยดูทีมเรา เอ้ยเชื่อวะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปครับผมทีมเรานะ นี่พื้นฐานผมก็คือเลี้ยงบอล ติดเท้านะเลี้ยงบอลดี นี่โชว์ skill หน่อย ส่งแล้วก็ยิง ปัดได้ครับ นาแลมพาร์ดเปิดมุมไปโอ้โหอะไรใครยิงวะเนี่ย เปิดง้างเท้าแต่ไม่โดนบอลโอ้โหเปิดอีกรอบหนึ่งครับแลมพาร์ด ซัด โอ้โห ยิงเซฟได้ครับ ไปกันต่อ เขาโมงสกัดได้ปะ โอเคเราลากกันเลยครับเปิดบอลมา เปิดนี่แม่งเอ้ยกรรมการแม่งจับธงรับหน้าแต่ไม่ส่งหรอกยิงเลย โอ้โห เอาเว้ย เอาเว้ยยิงครับโอ้โหถึกมากสไลด์ก่อน โอ้เดี๋ยวคนนี้จับบอลไม่อยู่ว่ะโอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนดึงล้มโอ้โหจาน โอ้โห ยังไงครับ ยิงโหไม่ได้ว่ะ ไม่ได้จริงๆครับผมไป ส่งมาแล้วครับผมพร้อมยิงแล้วพร้อมยิงแล้วอืบ โอ้โหประตูยืนแบบ ชิวเกิน ไม่มีพุ่งไม่มีอะไรเลยครับโอ้โห แค่ยืนปัดอ่ะเอ้ยกดผิดตาย เสียดายว่ะ เปิดบอลมาอย่างนี้มงไปมงขึ้น ฟึบ ฟึบ ยัง อยู่ส่งไป เอ้ยชุบชุบสี่ดัน อุ้ย โอ้ล้ำหน้าด้วย โอ้โหยังเสียดายอ่ะผมก็ยังจะเสียดายอ่ะ นี่วโด เบียดได้อยู่ ส่งไปครับ ส่งไว้ครับเราเล่นต่อบอลนะเราเล่นชิ่งนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทะลุว่ะเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะ ปันเฮ้ย สวยเกิน โห กองหลัง เหมือนผมเล่น AI อ่ะเหมือน เออนั่นแหละมันก็เหมือนผมเล่นกับ AI อ่ะแต่กองหลังอ่ะ ของทีมฝั่งนั้นอ่ะคือแบบมองบอลเฉยๆปล่อยให้บอลผ่านอ่ะ คืออะไรวะ <laughs> แล้วประเด็นคือนักเตะผมคือจบสกอร์ สวยมาก โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้ตั้งใจแค่วิ่งไปชน <laughs> ไปครับโอ้ยดาบอลอยู่ ส่งไปครับ ไปครับจังหวะนี้ถ้าส่งก็ล้ำหน้าแต่เราตัดสินใจยิง โอ้โห ลิวโดครับโอ้โห ผมสะกดถูกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ <laughs> โอ้โหดูครับยิงด้วยหลังเท้านะเอ้ยไม่ใช่ดิหน้าเท้าซัดไปครับผม หลังเท้ายังไงวะ หลังเท้าก็เท้าที่เราเดินโอ้ ไปกันใหญ่ละคิดเยอะ สไลด์โอ้โหสลับเอ้ยไม่ใช่สไลด์ หลบอย่างสวยครับนี่ดูทีมผมเปิดบอลมา ส่งให้เพื่อนก่อนเราจะชิปสั้นๆแต่เราจะ ยิง อย่างนี้ โอ้โห ตาย <laughs> เอาเว้ย ไม่ได้เว้ย ไอ้จุ๊บเอ้ยได้อยู่เปิดมันไปครับ ลากมา วิ่งไม่อยู่ จังหวะนี้ แต่ไม่ส่ง แต่มันกดผิดอีกแล้วอ่ะ โอ้โห เอาเรื่องนะ ไอ้ชุบมา ส่งบอลไปครับ ชุบ ยิงโอ้โหน้าเจิดโอ้ยไม่ใช่ดิน้าลำพาดโอ้ยเจิดเฉยเลย โอ้ยคมมากตัวละครไอตัวนักเตะที่แจกฟรีครับ ของมือใหม่เนาะ โอ้โห คมมาก ตุ้ม โอ้โห สวยมาก ไปครับอุ้ยเราก็เล่นเกมบุกมาบุกยับเลยนะอุ้ยล้ำหน้าว่ะโอ้โห นะ มาครับผม โอ้โหมัน ส่งช้าไปหน่อยอะ ไป แต่ในไม่มีใครทำได้เหมือนผมแล้วไปครับผม นี่ครับจับจังหวะนี้ปั่นโค้งโค้ง โอ้โหประตูก็เซฟเกิน แต่แม่งก็ดีกว่าตรุษจีนอ่ะแม่งเอ้ย เอาเว้ย เบียร์ครับ โอเคส่งไป ส่งไปนะครับผม จ่ายไป ชุบยิง เฮ้ยมันยิงมันเสียจังหวะตอนยิงที่มันกระโดดเมื่อกี้แหละ โอ้เสร็จแล้วอ่ะ ยิงไปทั้งหมดเท่าไหร่วะเดี๋ยวดูก่อน โอ้ย13เข้ากรอบ10เป็นประตู3 <laughs> ติดเซฟเป็นทั้งนั้น ไปครับผม โอ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วอุ้ยอะไรวะดิวิชั่นใหม่3โอเคไป เสร็จไปแล้วครับ1ภารกิจโอ้โห เอ้ยเวล10แล้วเว้ย โอ้โห เร็วมากเวล10เวล10แล้วโอ้โห ถ้าใครเขาขยันเลยนะผมว่าวันเดียวน่าจะไปหลายเวลนะ15หรือ20นี่แหละอะผมไม่รู้ผมพูดถูกหรือพูดผิดนะแต่การเคลื่อนเลื่อนเวลเนี่ยก็คือผมว่ามันเลื่อนง่ายมาก น่าจะเร็วอยู่แหละ เดี๋ยวภารกิจสุดท้ายว่ะ หาอะไรมาเปิดร้านค้าดิ แพ็คฟรีมีแพ็คฟรีไหมเอ่ย แพ็กฟรีอุ้ยนี่แพ็กฟรีเปิดไว้ เสร็จแล้วภารกิจเรา ยังไง เชียวเอ้ยมีแพ็กฟรีว่ะเปิด นี่เราก็สะสมนักเตะไปนะ ไม่ใช่ดิ EP ต่อไปผมอาจจะ ทำคอนเทนต์ที่ แลกเปลี่ยน นักเตะนะ ไม่ก็ คอนเทนต์ที่เราจะใช้นักเตะการ์ดแดงลงแรง ผมบอกเลยว่า มันก็ต้องมีคนทำนะอีเวนต์เนี่ยนะ นี่เราผมก็ อยากลองไงว่า ซื้อแพ็คเท่าไหร่โอ้ 8,000 โอเคออก แต่ ผมว่าต้องมีคนทำอ่ะ เอานักเตะ แรงไม่ใช่ นักเตะการ์ดแดงอ่ะลงแรงมันก็ต้องมีแหละเนาะ มันก็ต้องมีไม่ใช่ว่าผมคิดได้แค่คนเดียวเขาบางคนเขาอาจจะคิดแล้วก็ได้แต่แค่ผมไม่ได้เจอคลิปเขาแค่นั้นแหละ นะ แล้วก็เสร็จภารสิ้น บทเรียนระดับโปรนะ เราก็กดรับเลย เราจะ เอ้า ยังไม่จบเหรออ๋อ สตาร์พาสโอ้นี่อันนี้ผมอาจจะเติมก็ได้นะแต่ดูก่อน อันนี้ผมอาจจะเติมแน่ๆ เมื่อผู้ติดตามครบ500 คนนะครับภายในเดือนมีนาคม ผมจะขยันลงคลิปเลย ลงคลิป ทุกๆวันทุกวันให้ได้อ่ะ ไปครับผมนี่พอพานี่ผมจะเติมนี่350นี่ มันก็เติม730เลยก็ได้ เนี่ย อุ้ยเดวิดเดอะบอยเด็กเดวิดเดอะบอย ก็อยากได้นะ นะผมขอร้องละ กดติดตาม ผมให้ถึง500 คนนะครับมาแพ็คนี้ โอ้ ถ้าวิ่งก็ดี ถ้าวิ่งก็ดี เอ๊ะแต่มันก็วิ่งอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ <laughs> เพราะเราได้มินิซิอุสจูเนียร์นี่ ใช่เปล่าวะ <laughs> หลอนหมดแล้วโอ้ นึกว่าได้มินิซิอุสจูเนียร์ โหได้ ลาฟินยา <laughs> ลาฟินยาเด็กบาซ่านะครับเอ้า มีมือโปรอีกเหรอ เฮ้ย งั้น คอนเทนต์ต่อไป เป็นมือโปรครับผม <laughs> ผมนึกว่าจะจบแล้วนะเนี่ย เมื่อกี้ระดับสูงมือโปรโอเค แล้วเจอกันครับคลิปถัดไป เดี๋ยวผมข้องใจก่อนนักเตะแม่งขายยังไงขายเดียวโอ้โห68อะไรข้างบนวะ โอ้ เฮ้ยมันคืออะไรวะ เดี๋ยวผมไปศึกษาก่อนแล้วกัน เฮ้ย 6 ล้าน เฮ้ยเดี๋ยวผมไปศึกษาก่อน มันคืออะไรวะ แล้วเจอกันใหม่ครับผม คลิป EP หน้า EP ที่ไหนไม่รู้ EP ต่อไป เราจะมาทำภารกิจ ระดับโปรกันแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ